สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกอยากได้ไอดีไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกดเกมพาสและผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ
ก็ขอสวัสดีน้องๆสาวกเกม Blox fruits ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruits นะวันนี้พี่ก็มีไอดีมาแจกฟรีนะครับ เป็นการแจกของช่องพี่อยู่แล้วนะครับสไตล์พี่นะครับ ก็แต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่ในการนำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นหนึ่งหมื่น sub แล้วพี่ก็ดีใจมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามกันเสมอมานะครับสำหรับการแจก ไอ ดี นะครับก็คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้ ไอ ดี นี้มานะครับว่าจะเอาไปทำอะไรหรือยังไงนะครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะครับแล้วพี่จะไล่อ่านนะครับ ถ้าถูกใจอันไหนแล้วพี่จะทักไปเลยนะครับ เอออย่าลืมทิ้งเฟซไปด้วยนะครับ พี่จะได้ทักไปถูกคนนะครับสำหรับคอมเมนต์ไหนที่ถูกใจและโดนใจพี่นะครับ เอาไปเลยนะครับรหัสนี้นะครับ พี่ให้ฟรีๆเลยครับ อันนี้ก็รับซื้อมาแต่ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ ก็โหดอยู่พอสมควรครับ เอาไปเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับสำหรับรหัสนี้ครับ ไม่ติดพินและสะอาดด้วยครับ ก็ใครอยากให้แจกอยู่แบบนี้ก็ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ พี่จะได้มีกำลังใจในการหารหัสมาแจกน้องๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ